พระอาจารย์เผื่อนวัดกำแพงอะนะ
วัดกำแพง
อ๋อ ก็ทุกครั้งที่มีพิธีเนี่ยต้องมาในทุกครั้งเลยครับพระอาจารย์เผื่อน
เออ
ครับ
พระอาจารย์เผื่อนกับเจ้าคุณผูกก็สนิทกัน
ถูกต้องครับ
พระอาจารย์เผื่อนพระอาจารย์ชาญลงก็ก็นิมนต์มามาที่นี่เหมือนกัน
โอ้โหทุกครั้งเลยครับตอน
ทุกครั้ง
ช่วงที่มีงานนะครับมาทุก
ที่ที่ที่วัดเรา แปลว่าในเขตบางบางเขตบางขุนเทียนเนี่ยเวลางานพุทธาภิเษกไม่มีใครเกินวัดเราเหรอครับสมัยนั้นอ่ะพี่
ใช่ครับ
พี่
ถูกต้องเลยอันนี้นี่นี่รับประกันได้ครับว่าเกจิดังๆเนี่ยมาที่วัดเรานี่
เพราะ
ที่เห็นเห็นนะครับโอ้เยอะเยอะมากครับ
พี่สง่าครับเป็นร้อยไหมเกจิเป็นร้อยไหม
ฮะ โอ้เยอะครับเยอะ เยอะครับ
แปลว่าถ้ามาไล่กันนี่ปวดหัวเลยไหมถ้ามาไล่
โอ้นี่เยอะจริงๆครับอ่า
องค์นั้นองค์นี้ โอ้โห
คนที่คนที่อยู่ย่านนี้ก็ได้ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วครับว่าพระเกจิที่มาที่เนี่ย โอ้เป็นระดับก็ที่เห็นนะ
พี่ถือว่าเป็นประวัติการไหม
ก็ใช่ครับตรงนี้ใช่ครับแม้กระทั่งอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนี่ครับ เนี่ยโอ้กับ ท่านก็พาผมไปช่วงนั้นตอนนั้นยังไม่มีอะไรเท่าไหร่
พี่อาจารย์อิฐตอนนั้นยังยังไม่ดังขนาดนี้เลยนะ
ยังไม่ดังนะนะพระอาจารย์ชนรงค์ก็พาผมไป
อาจารย์อิฐท่านกับพระอาจารย์ชาลงสนิทกันมากเลยเหรอพี่
โอ้โหสนิทกันมากก็เวลามีพิธีพุทธาภิเษก
โอ้โห
ของพระอาจารย์อิฐที่ดอนหอยหลอด
ครับผม
วัดเราก็จะเป็นคนไปเอ่อ ไปไปสร้างพวกยันตีสิงเหอะไรที่ดอนหอยหลอด
โอ
ตรงนี้ค้รับครับ
โอ้โห
ครับใช้ทางวัดเราเนี่ยไปจัดประลำอะไรให้ตรงนั้นครับ
พี่พี่เห็นหลวงพ่ออวยพรพี่เห็นหลวงพ่อลำไยเห็นพระอาจารย์อิฐกับพระอาจารย์ชาลงพี่เห็นมากี่รอบแล้วใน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 ชีวิตพี่ในชีวิตพี่สง่า
โอ้ก็ ก็ก็จำไม่ได้เขาก็มาอยู่ที่นี่ก็นะผมก็ไม่เคยได้ทิ้งวัดเลยเวลาถ้ามีอะไรถ้าผมไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดผมก็ได้มาเห็นทุกพิธีที่เวลาท่าน ดูแลเรื่องการหล่อพระหล่ออะไรตรงนี้ครับ
ครับพี่โอ้โห
ครับ
พี่ถือว่าเป็นงานระดับประเทศไหม
โอ้ก็ยอมรับนะครับตรงนี้
นะฮะ
<laughs> ครับ
โอ้แปลว่า
อ่า
วัตถุมงคลว่าเรานี่มองข้ามไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับผมเรื่องมวลสารนี่ไม่ต้องห่วงพระอาจารย์ชนรงค์นี่
พิธีกรรมมวลสารที่เกจิที่เสกนี่นะโอ้โห
ครับ ฮะ แม้ว่าการที่จะไปเอาทองคำไปเอาเม็ดเงินแท้ๆอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปกันตอนกลางคืนนะครับ
อ่ะทำไมไปเอากลางคืนเหรอครับ
ไปละ <laughs> อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริง
ทำไมไปเอากลางคืนเหรอพี่
อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยไม่มีโกหกครับ
ครับ
ต้องไปรับกันตอนคืนครับ
ครับ
ฮะ
ทำไมกลางวันไปไม่ได้เหรอทำไมต้องไปกลางคืนฮะ
ก็ตรงนี้ก็ผมก็ไม่ทราบว่าพระอาจารย์ณรงค์เขายังไงครับตรงนั้น
ครับ
อาจจะคุยกับร้านทองว่าเออร้านทองปิดแต่ว่าพอจะไปเอานี่ก็รู้กันว่าเออเราจะไปเอาฮะ
พี่ ทองนี่พี่เอามาขนาดไหนสมัยนั้น
โอ้สมัยนั้นก่อนก็หลายบาทอยู่นะครับ
หลายบาทของพี่ประมาณเท่าไหร่ถ้าคิดเป็นเงินสมัยนี้
โอ้คิดเป็นเงินขนาดนี้ผม
พี่พี่พูดมาเลยตัวเลขกลมๆพี่ เท่าไหร่พี่
ไม่รู้จะพูดไงต้องถ้าคิดเป็นเงินขนาดนี้โอ้โห ยอมรับยอมรับว่าเยอะครับเยอะครับเพราะการสร้างพระกิ่งแต่แต่ละครั้งนี่ท่านใช้ทองคำเนี่ย
เกิน พี่ครับเกินสิบล้านไหม
โอ้น่าจะน่าจะถึงอยู่นะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็น่าจะถึงอยู่นะครับถ้าเปรียบทองคำสมัยนี้ราคานี่โอ้โห นะครับที่ที่นั่นนะเพราะผม ไปร้านทองที่วงเวียนใหญ่ลูกศิษย์ท่านมาเปิดร้านที่
ครับ
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครับ
ก็ท่านก็ไปเจิมร้านให้
ครับผม
อ่าอันนี้ที่ผ่านมาที่ผมเห็นเนี่ยผม ไปกับท่านเนี่ยผมนั่นแหละครับ
โอ้โหพี่พี่สง่านี่คือหลักฐานยืนยันของจริงเลยนะเนี่ย
อ่า ก็นั่นแหละครับไปแม่สงแม่สอดอะไรกันเนี่ยครับก็ไปกับท่านมาอะไรก็ได้เห็นทุกอย่างครับตรงนั้น
ครับผม
ท่านมีลูกศิษย์เป็นตชดอยู่ที่แม่สอด
ครับ
เยอะตรงนั้นนะครับ
ครับ